สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญแปลกชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2563 มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล และช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิปเหรียญแปลกให้เพื่อนๆได้ติดตามตลอดไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเหรียญที่มีความแปลกของรัชกาลที่ 10 ในปีพ.ศ. 2563 นะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลก 2 เหรียญ แล้วก็เกี่ยวกับเหรียญแปลกอีก 1 เหรียญที่จะต้องค้นหาความแปลกต่อไป ก็เพื่อนๆมาสังเกตร่วมกันนะครับ ความแปลกของเหรียญแรกนะครับ ความแปลกของเหรียญแรกมีลักษณะอย่างไรถ้าไปชมด้านหลังนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ เป็นเหรียญที่มีเนื้อเกิน 2 เหรียญนะครับ รัชกาลที่ปีเดียวกัน เป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ จะพาเพื่อนๆไปสังเกตว่ามันมีเนื้อเกินแบบไหนอย่างไรนะครับ เนื้อเกินนะครับ ตรงนี้2ก้อนเลยนะครับ ก้อนบักใหญ่เบิ่มเทิมนะครับ เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2563 แล้วก็เหรียญนี้มีเนื้อเกินก้อนหนึ่งนะครับ ในปีเดียวกันนะครับ ด้านหน้าของด้านของพระบรมรูปนะครับ ปกตินะครับ ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรผิดปกติไม่แปลกนะครับ แล้วก็มาเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็แปลก เหรียญนี้ต้องค้นหาต่อไปว่าลักษณะความแปลกของเหรียญนี้แบบนี้จะมีกี่เหรียญนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆนะครับได้สังเกตความแปลกของเหรียญนี้ของปีพ.ศ. 2563 ไปพร้อมๆกัน เหรียญแปลกเหรียญนี้นะครับ จะมีพระบรมรูปรัชกาลที่ 10 นะครับโผล่ออกมาด้านหลัง ด้านพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์หรือวปรนี่อยู่ด้านบนของพระบรมรูปนะครับ ต้องโดนแสงนะครับ ถึงจะเจอนะครับ เริ่มจะเจอแล้วนะครับ เราก็พยายามจะ ให้มันโผล่ออกมาให้ได้นะครับมันไม่ชัดเจนนะครับมันเป็นเงา ก็เลยต้องหาวิธีนะครับให้เพื่อนๆได้ รับชมว่า เป็นสิ่งที่จะต้อง ตามหา ต่อไปไหม สำหรับความแปลกของเหรียญนี้ นะครับ ก็อาจจะมีราคาแพงในอนาคตต่อไป ตอนนี้ยังไม่มีใครพบเจอ ก็เลยไม่โด่งดัง นะครับ อาจจะเป็นช่องสมาคม คนแรกช่องแรก ที่พบเจอนะครับชัดเจนแล้วนะครับ รูปพระบรมรูปของรัชกาลที่10นะครับที่โผล่มา ด้านหลัง จากการปั๊ม แรงกระแทกทำให้ ขอบเหรียญ ขอบพระบรมรูปเป็นวงรอบด้านหน้าด้านหลังโผล่มา ด้านหลัง แล้วก็มีการปั๊ม พระบรมฉายาลักษณ์ ลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็น ความสวยงาม นะครับเหรียญนี้ก็ต้องค้นหาอีกต่อไป นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ